หนูอยากรู้พี่จัดให้
ชอบวิชาภาษาไทยค่ะ
ชอบวิชาภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าสามารถทำงานได้หลายอย่างแล้วก็สามารถไปทำที่ต่างประเทศได้ครับ
วิชาพละศึกษาค่ะ เพราะว่า ถนัดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็ชอบเล่นกีฬาด้วยค่ะ
ชอบเรียนชีวะค่ะ เพราะว่าชอบเรียนรู้เกี่ยวกับระบบภายในพวกคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ
ทำตัวเว็บอะครับพวกเว็บไซต์อะไรอย่างนี้เพราะแบบมันได้เอาไปลอง run แล้วก็ลองใช้งานดูครับ แล้วก็แบบว่าเผื่อเอาไปพวกทำเว็บไซต์ที่ใช้งานได้จริง ก็สนุกดีครับ
ผมมีความถนัดในด้านการเขียนโปรแกรมและการทำหุ่นยนต์อัตโนมัติครับ เพราะผมมีความชอบด้านนี้เพราะเหมือนเป็นการสามารถรังสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองสามารถออกมาเป็นทาง นวัตกรรมได้ครับผมเลยมีความชอบด้านนี้ครับ
หนูถนัดร้องเพลงได้ค่ะ และมันสนุกมากเลยอะค่ะ
อยากเก่งเรื่องวาดรูปมากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าชอบวาดรูป
ระบายสี
ตีแบดครับ
กีฬา
อยากเป็นคนที่เก่งค่ะ แบบเก่งในด้านการเข้าสังคมหรือว่าการพูดนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ แล้วก็หนูอยากกล้าแสดงออกมากกว่านี้ค่ะ